เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีศักดิ์สยามเผยคมนาคมเล็งเปิดบริการเรียก Taxi ผ่านแอปพลิเคชันพฤศจิกายนนี้ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีจิรายุแนะนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่บ่อยบอกลงบ่อยก็โดนด่าบ่อยเตือนประชาชนอย่าฟังนโยบายแก้ปัญหาไม่ใช่รักนะจ๊ะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีปทุมธานีน้ำในแม่น้ำเอ่อล้นชาวบ้านสามตำบลต้องใช้โฟมเป็นพาหนะ ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกุลยาโฆษกกระทรวงการคลังเผยโครงการคนละครึ่งยอดการใช้จ่ายสะสมรวม หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดสอง ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup